สวัสดีครับ วันนี้พามาดู BIG M ฝาแดงนะครับ แคปเล็กปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ภาษีขาดเกินนะครับ รถปี สองห้าสามห้า ป้ายทะเบียนชลบุรี เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ดีเซล ก็มีเล่มพร้อมชุดโอนลอยนะครับ เจ้าของลำดับที่ห้า เอกสารเซ็นมาแล้วนะครับ มาดูนะครับ รถภายนอก หัวเก๋งสวยครับ สีเดิม สติกเกอร์ แถบข้างเดิมเลยนะครับ ล้อกระทะ กระบะหลังไม่ใช่ของเดิมนะครับ วางมาใหม่ คัสซีตำหนิมีคัสซีด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายผุ ด้านขวายังสวยอยู่นะครับ ค่อยๆดูนะครับ เส้นด้านขวาสวย นี่นะครับคัสซีขวา นี่พื้นกระบะนะครับ พื้นกระบะมีผุ ซุ้มล้อนะครับ ด้านท้าย แล้วก็ชายหน้าฝั่งซ้ายนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง เดินเป็นรถน้ำเค็มนะครับ อ่า นี่ก็สีด้านซ้ายที่ผมบอกผุนะครับ ด้านขวาไม่เป็นไร ซีกซ้ายครับ โดยรวมหัวเก๋งสวยครับ กระบะพอใช้งานได้ มีตำหนิใหญ่ๆคัสซีครับ นี่เลยสี นี่นะครับ ผุ ผุจากหัวเก๋งด้านหลังมา ท่อนนี้นะครับ ท่อนหน้าไม่เป็นไร ท่อมีขาดนะครับ เป็นรถแคปเล็กครับ คอนโซลใน อยู่เต็มนะครับ ใช้งานได้ นี่เบาะก็มี เบาะคนขับมีขาดครับ แคปหลังเบาะสวยครับ ห้าเกียร์นะครับ รถเครื่องเกียร์ดี เฟืองท้ายไม่หอนนะครับ เกียร์เข้าได้ไม่มีหลุด พวงมาลัยไม่ power นะครับ power ก็ไมล์ความเร็วใช้งานได้ รอบเครื่องมีไมล์มีงอนะครับ ค้างบ้าง ส่วนระบบแอร์ลมแรงนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าน้ำยาแอร์หมดหรือเปล่า ยังไม่ตรวจเช็คนะครับ คอมแอร์ทำงาน เช็คเอาเองครับโอเค ช่องแอร์ช่องลมอยู่ครบ กระจกข้างมีครบนะครับสองด้าน ประตู ประตูไม่ตกนะครับ ภาษีปีห้าเก้านะครับ ภาษีขาดเกิน ไปใช้ต้องจดเล่มใหม่นะครับ ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ ห้าพัน บาท ด้านขวา ประตูขวานะครับ ประตูขวามีตกนิดหน่อยนะ ไม่มาก โอเค เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กัน พวกระบบปัดน้ำฝนใช้งานได้นะครับ ไฟเลี้ยวติด แต่ฉีดกระจกยังไม่ทำงานครับ มอเตอร์น่าจะเสีย คลิปเปิด โอเคครับ คลิปวิดีโอขาดไป ก็เดี๋ยวมาดูเครื่องนะครับ น้ำไม่ดัน ไอระบายไม่มีนะครับ เปิดให้ดูเลย สตาร์ทง่ายนะครับ เครื่องดีสตาร์ทง่าย น้ำไม่มีดันครับ ไอระบายไม่มี รถเดินนิ่มครับ สตาร์ทง่าย แรงดี โอเคครับ สนใจรถเกษตรนะครับ เข้าไร่เข้าสวน ก็มีที่เราไปบิ้วก็มีเก็บคัสซีนะครับ ส่วนภาษีก็จดเล่มใหม่ กระบะไม่สวยแต่หัวสวยครับ คอนโซลหน้าอยู่ดี อันนี้เปิดอยู่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด แปด สอง สอง เจ็ด สอง นะครับ Facebook หนุ่มรถยกท่าตะเกียบ ช่อง YouTube หนุ่มรถยกท่าตะเกียบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เดี๋ยวโอกาสหน้า เราจะมีรถดีๆที่สวยมาให้ดูอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ทดลองขับขี่นะครับ BIG M ฝาแดง นะครับ ไมล์ความเร็วขึ้นครับ พวงมาลัยมี มีว่างนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ตาม ก็ ความเร็ววัดรอบขึ้นนะครับ เกียร์ไม่มีห่างนะครับ วิ่งสบายครับ คนดู เลย รถพร้อมใช้งานครับ ใช้งานได้ก็มีตำหนิอย่างที่แจ้งไปครับ มี คัสซีผุ ส่วนเครื่องห้องเก่ง สวยงามครับ ก็มีไปไล่ระบบแอร์เติมน้ำยาวนะครับ อันนี้พัดลมทำงานลมแรงมาก มีซีดีให้นะครับ เหยียบพุ่งๆเลย เบรกนะครับ เบรกอยู่ดีมาก สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทนะครับ คันนี้สนใจก็โทรมาสอบถามนะครับ มาทดลองขับได้ รับเรื่อง คัสซีผุได้ เอาไปแก้ไข ก็โทรมาครับ ราคาลดหย่อนได้นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าราคานี้ก็ เฉพาะเครื่องยนต์ก็ สามหมื่นบาทแล้ว เครื่องดีไม่ดันไม่ไอ ถ้าไปแยกอะไรนะครับโอเคครับ สนใจก็โทรมาสอบถามครับ